ขอรับ
เคยกินหรือไม่ เอ่อก๋วย อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวขอรับ
ก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีค่ะ แล้วทุกคนรู้จักก๋วยเตี๋ยวเรือกันไหมคะ ว่าต้นกำเนิดก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเป็นมายังไงถึงจะมาเป็น Soft power ของประเทศไทยได้ วันนี้พึ่งจะพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมาของก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นหนึ่งในเมนูขึ้นชื่อของไทยค่ะ มีจุดเริ่มต้นตั้งแต่รัชกาลที่ ห้า โดยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะพายเรือขายตามคลอง เพื่อให้ลูกค้าสะดวกในการรับประทาน จึงเสิร์ฟในชามเล็กๆ และใช้น้ำซุปที่ปรุงรสจัดจ้าน ใส่เลือดหมูเพิ่มความเข้มข้น ทำให้รสชาติเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ได้เป็นเมนูอาหารธรรมดานะคะ แต่ยังเป็น Soft power ที่สะท้อนวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของคนไทยมาตั้งแต่อดีต ด้วยเอกลักษณ์การเสิร์ฟชามเล็ก รสชาติเข้มข้น และรสสัมผัสที่จัดจ้านไม่เหมือนใคร ทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือกลายเป็นหนึ่งในเมนูที่ต่างชาติต้องมาลิ้มลองเมื่อมาเยือนไทยค่ะ เดิมทีเนี่ยขายในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ โดยเฉพาะบริเวณคลองรังสิต ซึ่งเคยเป็นแหล่งค้าขายสำคัญ ต่อมาเมื่อระบบคมนาคมเปลี่ยนไป ก๋วยเตี๋ยวเรือจึงย้ายขึ้นมาขายบนบก แต่ยังคงเสิร์ฟชามเล็กๆอยู่นะคะ แบบดั้งเดิมจนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่เราคุ้นเคยใน
ตรงที่สุดเลยอย่างนี้ ขอบคุณจ้า
มาทุกวันกินก๋วยเตี๋ยวไม่เบื่อหรือจ๊ะ
ปัจจุบันค่ะ จากอดีตที่ขายกันในเรือพายตามคลอง จนถึงปัจจุบันที่กลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วประเทศ ความนิยมของก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ได้หยุดแค่ในไทยนะคะ แต่ยังขยายไปต่างประเทศด้วย มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไทยเปิดในหลายประเทศ เช่น สหรัฐ ญี่ปุ่น และออสเตรเลียค่ะ ซึ่งช่วยเผยแพร่อาหารไทยให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกค่ะ แล้ววันนี้นะคะเพิ่งมารีวิวก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาปอประทีปค่ะ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะคะ เพราะว่ามีหลายสาขามากในประเทศไทย และสาขานี้ใกล้บ้านพึ่งสุดค่ะ ชอบมากินมากๆค่ะ ทางร้านนะคะมีให้เลือกหลากหลายเส้นหลากหลายน้ำนะคะ เส้นเล็ก เส้นหมี่ เส้นใหญ่ บะหมี่ วุ้นเส้นค่ะ แล้วก็มีเนื้อ มีหมูค่ะ หมูสด ตับ ลูกชิ้นค่ะ หรือว่าจะเป็นเนื้อสด เนื้อเปื่อย ตับ ลูกชิ้นค่ะ มีทั้งน้ำตก น้ำใส ต้มยำ แห้ง แล้วก็เกาเหลาค่ะ ใส่ถ้วยธรรมดา ยี่สิบ บาท พิเศษ สามสิบ ค่ะ ใส่ถุงราคาเดียว สี่สิบ บาทค่ะ ที่ร้านมีแคบหมูแล้วก็กากหมูด้วยค่ะ แคบหมู สิบ บาท กากหมู ยี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็ถั่วงอกตักได้ฟรีค่ะ วิธีการสั่งนะคะ จะมีกระดาษแล้วมีปากกาค่ะ แล้วก็สามารถจดเมนูแล้วก็ให้แม่ค้าได้เลยค่ะ ค่ะ และแม่ค้านะคะจะเอาแก้วน้ำแข็งมาให้ค่ะ แก้วนี้นะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี กินแล้วรู้สึกว่าสดชื่น แล้วก็เย็นมากๆค่ะ ทางร้านนะคะมีโต๊ะเยอะมากๆค่ะ ตอนที่เพิ่งไปก็มีลูกค้าแวะเข้ามาตลอดค่ะ แล้วก็นี่เลย นี่คือก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ สั่งมาสี่ชาม เมนูที่แม่สั่งนะคะ เป็นหมี่ตับตกค่ะ ก็คือจะไม่มีหมูนะคะ แล้วก็ใส่ผักไปด้วย รู้สึกว่าน่ากินมาก จัดจ้านมาก เพราะว่าแม่กินเผ็ดนะคะ ส่วนเราไม่ได้กินเผ็ด อันนี้เมนูของเรานะคะ สั่งเป็นเส้นหมี่ตับแล้วก็เส้นเล็ก หมูตับค่ะ สามชาม ก็คือของพึ่งไม่ใส่พริกนะคะ เราสามารถบอกเขาว่าจะใส่พริกก็ได้หรือว่าไม่ใส่พริกก็ได้ค่ะ ไม่ใช่แค่รสชาติเท่านั้นที่ดึงดูด แต่เป็นประสบการณ์การกินค่ะ ที่ต้องสั่งหลายชาม คีบเส้นคลุกเคล้ากับเครื่องปรุง และซดน้ำซุปที่เข้มข้นค่ะ นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็น soft power ด้านอาหารของไทย ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว และสร้างโอกาสทางธุรกิจไปพร้อมกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือไม่เพียงเป็นอาหารจานอร่อยนะคะ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นไทย จากการพายเรือขายในอดีต สู่การเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมทั่วโลก รสชาติที่เข้มข้น และการเสิร์ฟในชามเล็กๆ สะท้อนถึงความพิถีพิถันและความใส่ใจในรายละเอียดของคนไทย เมื่อชาวต่างชาติได้ลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวเรือ พวกเขาไม่เพียงได้สัมผัสรสชาติที่อร่อยนะคะ แต่ยังได้สัมผัสถึงประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งของไทย ดังนั้นก๋วยเตี๋ยวเรือจึงเป็นมากกว่าอาหารค่ะ แต่เป็นสะพานที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมไทยกับโลกภายนอก เป็น soft power ที่ทรงพลังที่ทำให้โลกได้รู้จักและหลงรักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ
หอมมาก หอมมาก ดีดีนะครับ เดี๋ยวลองกากหมูแล้วก็เส้น ทีเด็ด
แล้วทุกคนล่ะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านไหนคือที่หนึ่งในใจ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ